ภาคสี่ครับภาคนี้น่าสนใจมากครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ ไฟแดงครับยี่สิบสองปีจากอุดรธานีครับ เอ๊ะ ทางด้านของสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมครับ เจ้าของเข็มขัดแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เวทีราชดำเนินครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ True for You และหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี ครับ ขณะที่คู่ชกของเขาครับฟลุ๊คน้อยเกียรติฟ้าลิขิตหรือว่าฟลุ๊คน้อยฟลุ๊กบะหมี่เกี๊ยวหรือว่าฟลุ๊คน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับยี่สิบเอ็ดปีจากบุรีรัมย์ครับเจ้าของแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ True for You ครับและเป็นเจ้าของรางวัลนัก muaythai ยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยครับมามาดูกันครับภาคที่สี่ น่าสนใจแล้วครับว่าจะจบแบบไหนจบอย่างไรครับ ทางด้านของสมิงเดชเองครับ ไฟล่าสุดนะครับแม่ก็ต้องทำให้เขาเนี่ยสูญเสียความมั่นใจแล้วครับพลาดท่าให้กับธงน้อยวสังประภัยครับที่จังหวัดเชียงรายครับ ขณะที่ทางด้านของฟลุ๊คน้อยเองครับ ก็แพ้ทางด้านของเพชรดำไก่ย่างห้าดาวมาครับวันนี้มาดูครับ ถือว่าถูกที่ถูกเวลาด้วยกันทั้งคู่ครับผู้เอกศึกเพชรยินดี
อ่าอย่างที่คุณติ๊บแจ้งไว้แล้วครับโอ้โหคู่นี้นี่ หนุ่มโบ๊ทนำเอาระดับแชมเปี้ยนหลายเส้นระดับยอดมวยมาเจอกันเลยครับ อ่ะมาดูทั้งคู่นะครับวันนี้ฝ่ายแดงสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมน้ำเงินฟลุ๊คน้อยเกียรติฟ้าลิขิตหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับ ฝ่ายแดงสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมนะ คนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์อบุญชอบครับ นักชกในดวงใจเนซุปตาครับเจ้าซุปเปอร์เล็กครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า อ่าถือว่าเป็น ถือว่าเป็นไอดอลแหละครับของนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับแปดสิบครั้งชนะห้าสิบแพ้ยี่สิบห้าแล้วก็เสมอห้าครั้งครับ แต่วันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทาง ซี พี ครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน True ห้าจี ครับอยู่กับ True ดียิ่งกว่าเร็วแรงกว่าครอบคลุมแล้วเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วไทยขอบคุณผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดนะครับด้านบนเวที กรรมการสัตราสุภาสัยครับด้านล่างสามท่านนรินทร์ผ่องฮิรันธงชัยกิจดำรงวินิจกุลแล้วก็ไพฑูรย์กบกลางนะครับ แล้วก็มวยมันวันศุกร์ของเราครับในวันพรุ่งนี้นะครับศุกร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับที่สนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับ ลมร้อนสรัตนรุ่งโรจน์ครับเจอกับเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยครับหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ครับ ตาต้าพอหลักบุญครับเจอกับเอกอาวุธพันดักรัตนบุรีครับหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เพชรจงรักไฟเตอร์ muaythai ครับเจอกับคลาสสิกลูกเจ้าแม่สายทองนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์แล้วก็คู่เอกครับ คู่เดือดที่ห้ามกระพริบตาครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเดชเพชรวอสังประภัยครับเจอกับเพชรนำโชคสจโต้งปราจีนครับแหมไม่ดูไม่ได้เลยครับมวยมันวันศุกร์พรุ่งนี้นะครับศุกร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับ
นี่ครับ แต่ละวันแต่ละวันนี่จัดเอาไว้นี่สุดเฉียบเลยครับวันอังคารนี่เป็นมวยมันสนั่นเมืองครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตส่วนวันพฤหัสบดีครับเราเจอกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับศึกเพชรยินดีแล้วก็วันศุกร์ครับมวยมันวันศุกร์ก็กลับไปที่เวทีมวยอุ้ยเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ ส่วนวันเสาร์แหมรายการน้องใหม่ครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับไปเจอกันที่เวทีมวยอตกจิตเมืองนนท์แล้วครับที่จังหวัดนนทบุรีแล้วแววๆไม่แน่วันอาทิตย์วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์อาจจะมีรายการเพิ่มมาครับตอนนี้ก็ ก็อยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานครับน่าจะ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละครับ
คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับก็เป็นแฟนมวยแหละครับได้ดูมวยดีๆเร้าใจแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยนะครับ ทางหน้าจอช่อง True for You ก็มีนัดกันสามวันนะครับวันอังคารวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ส่วนวันเสาร์ก็ไปที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ คู่นี้เจอกันมาสามครั้งนะครับ กางเกงสีแดงครับชนะสองครับชนะน็อกหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็คะแนนหนึ่งครับวันนั้นฟันศอกน็อกแล้วก็มีเสมอไปครั้งหนึ่งครับหมดยกแรกครับ
การแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเรา แล้วก็รางวัลเพิ่มเติมมาจากคุณจิ้นเจเจครับจากคุณจิ้นเจเจเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนี่รับไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็จระเข้ฟาดหางนี่ สามหมื่น บาทครับอ่ะต้องขอบคุณนะครับเจเจปอไก่ชนที่อุดรธานีครับรวมถึงร้านค็อกเทลซีฟู้ดด้วยครับที่ขอนแก่นนะครับโดยคุณจิ้นเจเจครับสนับสนุนศิลปะแม่ไม้ muaythai มาครับอ่ะแล้วก็ท่านที่จะหาซื้อรถยนต์ดีๆนี่แนะนำเลยครับโตโยต้าถ้าท่านนึกถึงโตโยต้านี่ต้องเคมอเตอร์ครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับยี่สิบเอ็ดโชว์รูมสิบเก้าศูนย์บริการครับใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับโทรไปที่ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
คู่เอกยกสองนะครับปล่อยเวทขึ้นมาซัดกันเลยครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์แต่ว่าทั้งคู่จริงๆก็ยังอยู่ในพิกัดประมาณสักร้อยสามสี่ สามห้าก็ยังทำได้อยู่นะครับ แชมเปี้ยนประดับเอวทั้งคู่ครับ แดงนี่แชมเปี้ยนโอ้โห มาเป็นชุดเลยครับหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายครับ แชมเปี้ยนสามเส้นเลยนะครับในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ True for You ราชดำเนินแล้วก็ ดับเบิลยู บี ซี muaythai ครับส่วนฟลุ๊คน้อยนี่ปัจจุบันยังครองตำแหน่งแชมป์ในรุ่นไลท์เวทช่อง True for You อยู่นะครับอ้าวซ้ายไปครับ อ่าเป็นมวยที่ทางซ้ายหนักหนักหมดเลยนะครับแข้งก็หนักหมัดก็หนักศอกก็หนักครับสมิงเดชแต่ฟลุ๊คน้อยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจอมปาฏิหาริย์เลยครับพลิกเกมลูกแปลกๆประจำนะครับนักสู้คนนี้ครับ
อ่ะนี่ครับเดี๋ยวต้องดู มาเขาบอกว่าไฟนี้ครับสมิงเดชบอกว่าอยากจะโชว์ฟอร์มให้แจ่มแจ๋วเพราะว่าเล็งๆไว้ที่เข็มขัดไลท์เวทแหละครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ ถ้าวันนี้สามารถคว้าชัยได้นะครับมาเข็มขัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นี่น่าจะมีสั่นไหวเหมือนกันครับ สมิงเดชอ่ะตามเลยครับไฟนี้นี่เขาบอกฟลุ๊คน้อยนี่ถ้าไฟนี้ยังไม่สามารถเอาชนะได้อีกนี่อาจจะเป็นมวยแพ้ทางกันหรือเปล่าแต่ว่ามาถึงตรงนี้นี่มันยังอะไรก็ไม่แน่คุณติ๊บ
แน่นอนแล้วครับเพิ่งเริ่มต้นครับมาไป เตะต่ำเตะตัดล่างได้เสียงดังฟังชัดดีเลยครับสมิงเดชครับฟลุ๊คน้อยพยายามจะเปิดเกมแล้วครับในยกนี้ไปแบบเรื่อยๆไปแบบมีแผนมีอะไรอยู่ในใจครับสมิงเดชเองก็ไม่รีบร้อนอะไรครับมือนี่ยกสูงเลยครับเพราะว่าฟลุ๊คน้อยเองนี่ต้องบอกว่าเขามีลูกมหัศจรรย์ลูกปาฏิหาริย์หลายครั้งหลายคราอย่างที่ออสบอกครับ
เป็นมวยที่จับทางยากเลยครับแกเดินมาดุยๆนี่เตะก้านคอแบบไม่บอกไม่กล่าวก็เจอมาแล้วนะครับลำน้ำมูลเล็กนี่มาเจอหวดก้านคอนับแปดเลยนะครับผลงานล่าสุดสมิงเดชนี่ก็แพ้น็อกให้กับธงน้อยวอสังประภัยยกห้าครับวันนั้นเจอหักเหลี่ยมครับลงผิดจังหวะครับแพ้น็อกไปแล้วก็ฟลุ๊คน้อยแพ้คะแนนเพชรดำไก่ย่างห้าดาวนะครับ คู่นี้ถูกที่ถูกเวลาครับใครจะเกิดครับในช่วงท้ายๆปลายยกแรกครับน่าน่าน่าจะผ่านนะครับน่าจะผ่านครับยกนี้ ยังไม่มีอะไรนะครับ คู่นี้บีบหัวใจหมดยกสองครับหมดยกสองครับพักแป๊บเดียวครับ
Organizer หาดใหญ่ และก็อุปกรณ์มวยไฟเตอร์นะครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎหรือว่าในหัวมิตรนครขอขอบพระคุณครับ
เอาก็ต่อครับยกที่สามครับครึ่งทางคู่เอกศึกเพชรยินดีครับที่ผ่านมาสมิงเดชนี่มีหมัดงัดให้เห็นแล้วครับสร้างความกดดันให้กับฟลุ๊คน้อยได้พอสมควรครับยกนี้เดี๋ยวดูครับต้นเกมต้นยกมานี่สมิงเดชยังคงเน้นหมัดครับแต่ว่าศอกยังไม่มาครับ
นอกกับในแหละครับสมิงเดชนี่ถนัดเกมวงนอกครับแต่ว่าวงในต้องยกให้กางเกงสีน้ำเงินมา
อือ
โอ้โหแกบิดนิดเดียวหน้าขมำเลยครับ
อ่ะนี่ครับฮะไมสดโอ้โห
โอ้โหบวกศอก
โอ้ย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 มา
หวาดเสียวเลย
แดง จอมมวยจากอุดรครับน้ำเงินยอดมวยจากบุรีรัมย์ดูดูดูครับหาซ้ายโอ้โห
โอ้โห
ดูมาฟลุ๊คน้อยนี่ กะไม่ถูกครับว่าอาวุธแกจะออกอะไรครับ เดาทางยากครับแต่ว่าสมิงเดชนี่ซ้ายเดี๋ยวดูครับมาซ้ายฉายซ้ายโชว์ซ้ายอุดรซ้ายมาฟลุ๊คน้อยติดเข้าไปเปิดเกมเปิดโอ้โห มาหวาดเสียวครับ
เอาโอ้โห แม่พอเดินช้าทำช้าครับทำให้สมิงเดชนี่ดูคลายความกดดันไปได้พอสมควรเลยครับ ด้วยความยาวแล้วครับจังหวะที่ดูเร็วกว่าของสมิงเดชครับทำให้ฟลุ๊คน้อยครับจะเดินเข้าในจะเกี่ยวนี่มันอึดอัดไปหมดครับตอนนี้
อะไรก็เป็นไปได้ครับนี่คือศึกเพชรยินดีครับยกสามนะครับคู่เอก สมิงเดชลูกศิษย์เสียยะกางเกงสีแดงน้ำเงินนี่ฟลุ๊คน้อยฟลุ๊กบะหมี่เกี๊ยวหรือเกียรติฟ้าลิขิตครับ
โอ้
ตาดำตาประโคนนะครับพ่อเขาครับเป็นหัวหน้าคณะด้วยถีบนำทางมาก่อนครับสมิงเดชก็เนี่ยครับพยายามจะวนออกซ้ายออกขวานะครับมีหมัดแล้วก็ตามด้วยซ้ายครับถึงตัวหรือไม่ครับแหมนี่คือคำถามเลยนะครับ
อื แดงก็มวยชกยากครับโอ้โอ้ดูครับใช้เหลี่ยมหักนิดเดียวครับไม่เป็นไรเพิ่งจะยกสาม
อือหือ
อ่าฟลุ๊คน้อยเครื่องเริ่มติดค่อยๆค่อยๆสืบหาจังหวะเข้าไปฟลุ๊คน้อยมามานี่ครับมายก ยกแข้งขวาไว้รอบังแข้งซ้ายอ่าแต่ว่าตอนนี้ยังหาจังหวะเหมาะๆไม่ได้ครับ
ดูครับก็ยังเดินต่อเนื่องครับได้ไม่ได้ไม่รู้ขอให้เดี๋ยวเดินครับเอาแข้งขวามาแต่ว่าโดนหมัดครับติดเบรกทอนคืนไปครับทางด้านของฟลุ๊คน้อยนี่แหละครับจุดเด่นของฟลุ๊คน้อยครับหลายครั้งหลายคราครับเขาเป็นมวยที่เปลี่ยนเกมพลิกสถานการณ์ได้ดีมากครับหาจังหวะค่อนข้างเก่งครับ
อาวุธแกหลากหลายครับแล้วก็จับทางยากครับมาทำท่า ย่องย่องมาแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีศอกครับเดี๋ยวมีก้านคอด้วยครับ
อืม อย่าเมอ
จังหวะหวดสูงนี่ครับแม่ตวัดแบบนี้แหละครับจังหวะดึงนี่ต้องดึงให้พ้นด้วยครับอ่าสมิงเดชขยับหาช่องอ่าหมัดหมัดแกก็ใช้ได้เลยนะครับสมิงเดชทำลายจังหวะครับซ้ายเอาเอาใกล้ๆยัดเข่าเข้าไปครับ
โอ้โห โอ้จิ้ม วู้
นี่ครับว่า เริ่มได้จังหวะได้จังหวะโชว์ฉายเหมือนกันฟลุ๊คน้อยนี่โอ้โห
ถีบ ไอ้โอ้โห โอ้โห
นี่ครับ นอกได้ในมีด้วยกันทั้งคู่
โอ้โหจะถีบหน้าด้วยแม่
มันครับพักความมันแป๊บเดียวครับ แล้วก็เสียกลับครับเสียกลับคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถพร้อมด้วยคุณประเสริฐหอธรรมรัตน์ครับคณะที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดขอขอบพระคุณครับอ่ะตามกันต่อเลยครับยกสี่มาเบียดอีกแล้วครับยกนี้
เอาละครับเดินเร็วขึ้นครับทางด้านของฟลุ๊คน้อยครับก่อนหน้านี้สามยก สามยกครับสมิงเดชนี่คุมเกมไว้ได้เหมือนกับจะคุมไว้ได้ทั้งหมดแต่ว่าพอฟลุ๊คน้อยเร่งเกมโชว์จุดเด่นได้เห็นครับในช่วงปลายยกที่แล้วนี่เร่งเกมและทำได้ดีเลยครับยกนี้นี่พยายามจะเร่งต่อเนื่องแต่ว่าดูครับศอกสมิงเดชติดเบรกเข้าไปก่อน
อ่ะยกนี้ยกนี้ดับเครื่องชนกันแล้วครับคู่เอกนำรายการศึกเพชรยินดีนี่แหละครับโปรโมเตอร์โบ๊ทจัดจัดให้ได้ลุ้นให้ได้เสียวกันเลยครับตีไปยัดคืนมาอ้าววงในมาดูในใครตีใครครับตีตีเจ็บมีศอกด้วยครับมาหมัดไปครับเอาเอามาสิใครอยู่ใครไปครับอุดรกับบุรีรัมย์ครับ
อืม ไอ โอ้ศอก อู้มัดอีก
นี่ครับเป็นเหตุผลว่าทำไมทำไมภาคสี่ทำไมภาคสี่จึงเกิดขึ้นที่นี่ครับโอ้โหมามันเดือดมาลูกเกมมันเดือดตั้งแต่ยกแรกตอนนี้ยกสี่ผ่านไปหนึ่งนาทีสายสมิงเดชเอาวงในฟลุ๊คน้อยวงในมาแขนขึ้นได้ไหมนี่ครับ
โอ้โห โอ้โหหน้าสั่น อ้าวศอกคืน โอ้โหแข้งซ้าย
เอากรรมการแยกก่อนครับ
แม่จังหวะจะไล่แขนจะขึ้นคอขึ้นไม่ได้ครับสมิงเดชกดไว้ครับแต่ว่าฟลุ๊คน้อยไม่สนใจแล้วครับนี่คือสไตล์ของเขานี่คือลูกเก่งครับลุยแหลกไม่ต้องสนใจอะไรแต่ว่าสมิงเดชครับพยายามจะคุมเกมล็อกแล้วตีล็อกแล้วเสียบครับ
โอ้โหน่าชื่นชมครับว่าชกกันสนุกเร้าใจสมราคาครับอ้าวสมิงเดชออกมาชกในเกมตั้งรับฟลุ๊คน้อยย่องเหมือนเดิมขยับอ้าวยัดเข่าไปเสียบคืนตั้งไว้คืนคืนได้ไหมอ้าวฟลุ๊คน้อยผลักออกไปครับ
โอ้โห
โอ้โอ้โหดูครับ มานี่ครับมาต้องเดินเร็วครับฟลุ๊คน้อยถ้าเดินช้านี่แหมสายถึงก่อนเลยครับมาแต่ถ้าเดินเร็วแล้วสนุกเลยครับฟลุ๊คน้อย ติดเข้าไปติดเข้าไป นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับอ่าน่าจะมีลูกแปลกๆมาอีกครับฟลุ๊คน้อย
นั่นแหละครับต้องมีอะไรเสริมครับเติมเข้ามาแล้วครับเพราะว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับสมิงเดชนี่เก็บไว้ได้หมดแล้วครับดูครับ ตั้งไว้ครับรอกรรมการแยกครับเผาเวลาไปเรื่อย
อ่ะเดินช้าไม่ได้นะครับทางด้านฟลุ๊คน้อยครับแต่เดินช้านี่สมิงเดชแกได้จังหวะได้จังหวะออกอาวุธนะครับเอาโยนมาจะเดินเข้ามาฟันศอกครับวงในขึ้นคอล็อกตีได้ไหมแม่มันใกล้เชือกกรรมการสัตตาเลยก็ดึงทั้งคู่ครับมาสู้กันกลางเวทีอีกสามสิบวิครับ
โอ้โห
อ่านี่ครับมาฟลุ๊คน้อยจิ้มขวาไป
โอ้โห
อืแต่ดูครับมาสมิงเดชดูซ้ายซ้ายซ้ายเดี๋ยวดูซ้ายมาเมื่อไหร่โอ้ขวาไปก่อนฟลุ๊คน้อยมาซ้ายหลุดนี่ครับมา
อ้าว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 
โอ้ทำได้ดีครับทำได้ดีฟลุ๊คน้อย
เอาแล้วครับเร่งเกมช่วงปลายยกอีกแล้วครับฟลุ๊คน้อย เบียดเข้าไปกระโจนเข้าไปจังหวะนี้แม่แห่สมิงเดชหักอ้าวแต่ว่าสุดท้ายแม่มีใครขาอ่อนไหม
อ่อนเนื้ออ่อนนมไม่ได้เลยครับคู่นี้ช่วงไปปลายครับช่วงไปปลายยกสี่หมดยกสี่ครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นอันห้าครับ
ที่ไหนเรียนเชิญนะครับ ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการ โทรไปที่ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก โตโยต้า เคมอเตอร์ โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ
อ้าวโอ้โหสามนาทีสุดท้ายอย่าย่ามใจอย่าเพิ่งไปมั่นใจอะไรครับเพราะว่าศึกเพชรยินดีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้โหนี้มวยสนุกเร้าใจมากครับเกือบทุกคู่เลยครับแฟนมวยได้บิดได้ไซส์กันครับ ยกสุดท้ายครับซ้ายเอาเคลียร์เคลียร์เอาซ้ายคืนไปครับมาคู่นี้พลาดเผลอนิดเดียวไม่ได้อาวุธลับดีทั้งคู่ครับ
โอ้โห
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ ว่าต่างฝ่ายต่างต้องการคว้าชัยครับอือหือ
อื
มาแต่ว่าดูมา
ม
คลื่นลมทำท่าทำท่าจะสงบแล้วครับเพราะว่านี่ครับกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายนี่มาแต่ว่าทางด้านมุมน้ำเงินบอกขออีกอีกแข้งหนึ่งอีกแข้งหนึ่งอีกแข้งหนึ่งฟลุ๊คน้อยแข้งหนึ่งได้ไม่ได้
อ่า แม่เหมือนฟลุ๊คน้อยจะเอาให้มั่นใจแบบล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับดูครับพยายามจะเร่งเข้าไปครับ
เวลาเหลือเยอะนะครับ เดี๋ยวกลับไปนอนไม่หลับนะครับอยากจะทำอะไรต้องรีบทำเลยครับ แข้งขวาไปครับ วงในตีได้ไหมเอาเสียบคืนมาตีไปครับกรรมการสาตราครับเห็นว่าใกล้เชือกก็ดึงทั้งคู่มากลางเวทีครับ
อีกประมาณครึ่งยกครับ มาเดี๋ยวดูครับช็อตสวยๆช็อตสุดท้ายลูกก่อนจากใครจะได้ครับเสียบเข้าไปก่อนฟลุ๊คน้อยเนี่ยแหละครับ
โอ้โห
อ้าวแม่
อ้าว
โอ้โหตอนนี้
อ้าวไม่แน่ซะแล้วครับพี่บอล
วุ่นวายวุ่นวายอีกแล้วคุณติ๊บวุ่นวายอีกแล้วในเวทีวุ่นวาย
ดูครับ เกมจะเดินต่ออย่างไรครับเหลืออีกสามสิบวินาทีเศษครับ ฟลุ๊คน้อยเองเขามั่นใจครับแต่ว่าเขาเองไม่อยากให้เวลามันผ่านไปแบบเฉยๆครับพยายามจะเข้าทำเมื่อมีจังหวะครับแม่ก็ต้องชื่นชมด้วยครับ
muaythai ห้ายกมันต้องแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะเห็นภาพจนคุ้นตาครับว่ายกสุดท้ายว่า ออกอาวุธกันนิดเดียวแล้วก็เต้นครับอยากจะออกอยากจะให้นักมวยทุกคนนะครับออกให้สุดไปเลยครับว่ากลับบ้านไปจะได้นอนหลับฝันดีครับไม่ว่าแพ้หรือชนะจะได้ไม่คาใจครับ อ่ะอีกไม่กี่วิแล้วนะครับนับถอยหลังครับ สาม สอง หนึ่งเสียงระฆังยกสุดท้ายมาครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าภาคที่สี่จะจบลงแบบไหนสามครั้งที่ผ่านมาสมิงเดชชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่ง อีกไม่กี่อึดใจเราจะได้รู้แล้วนะครับ
เก็บใบคะแนนครับใบที่สอง และก็ใบสุดท้ายครับหันไปไหนหันไปทางฝั่งสีแดงครับจังหวัดอุดรธานี สมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมครับกดแฮตทริกครับชนะ ไปอีกครั้งแล้วครับในการชกกับคู่ปรับเก่าครับฟลุ๊คน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยวครับ คู่เอกศึกเพชรยินดียินดีครับวันหวยออกวันนี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับกับ คู่มวยในวันนี้